โดนสไลด์ดักไว้ได้โดยทางโยนัสชวาเบ้เตะอัดเลยชับปุยบอลมาเข้าทางวงศกรวงศกรเลือกช้อยไหนเลือกกิ๊กเองเรียบร้อยเลยครับโอ้โห3-1ครับศรีสะเกษปิดกล่องแล้วครับแบบนี้
เกือบ30 หลาเหมือนกันครับเท้าขวาของเขาถือว่าฉมังใช้ได้ครับบอลนี่เรียกว่าแทบจะเสียบสามเหลี่ยมเลยครับผ่านมือของ ณัฐพงษ์ขจรมาลีเข้าไปนะครับ เนี่ยครับเป็นอีกหนึ่งลูกยิงสุดๆ
ศิวกรลองยิงไกลลูกนี้แล้วบอลตกอ้าวเรียบร้อยเลยครับโอ้โหพุ่งเข้าประตูไปเลยครับตีเสมอเป็น1-1จากศิวกรแส
อีกครั้งครับบอลเซตกันไปเซตกันมาสุดท้ายย้อนมาถึงศิวกรซัดระยะ30หลาบอลพุ่งเข้าประตูไปเลยครับ เต็มข้อครับ
โอ้จังหวะจะรับบอลมันตกพื้นนะครับ ตกในจุดที่พุทธิพงษ์เนี่ยหมดสิทธิ์จริงๆครับ
ต้องมาหลุดมาครับเมราเบตเข้ามาในเขตโทษคืนหลังเข้ามาโซมินกุกซัดเรียบร้อยเลยครับเอาเลยครับ
ดูครับเนี่ยครับ ก็เสียบอลตรงนั้นเลยครับ แล้วก็เมราเบต มองครับแล้วก็ปาดมาให้ซอมินกุก เลือกมุมแปรเข้าไป
โอ้โหแล้วจบสกอร์แบบเฉียบคมเลยนะครับเมราเบตนี่ก็จ่ายดีซะด้วย
ได้ยิงแล้วก็เรียบร้อยเลยครับเอาละครับตีตื้นได้สำเร็จครับหนองบัวพิชญะทำประตูไล่มาเป็น 3-1 จากไคโอโรดิเกส
เนี่ยครับเท้าซ้ายของเขาถือว่าฉมังจริงๆครับยิงผ่านกำแพง ระยะแบบนี้ถือว่ายิงยากเพราะมันค่อนข้างใกล้นะครับแต่ว่าไคโอทำได้สมบูรณ์แบบเลยครับ ยิงผ่านมืออนิพงษ์เข้าไปแบบหมดสิทธิ์เซฟครับแม้ว่าพยายามจะพุ่ง
โอ้โหเกี่ยวไปสวยครับชาญชนพาไปต่อแล้วเปิดยัดมาบอลเลยมานพรุษบอลแรกไม่ดีแต่ยังซัดลูกนี้โอ้โห จากจับไม่ดีครับกลายเป็นซัดด้วยซ้ายลูกนี้ยิงระ
ดีครับสับด้วยซ้าย ชาญชนนี่ก็เปิดแม่นมากครับ เน้นเลยครับมาให้กับนพรุษเนี่ยครับเกี่ยวบอลมาแล้วก็ซัดตู